ภาพนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึง ความปิติปลาบปลื้มนะฮะในการส่งเสด็จรับเสด็จ พระราชินี ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทั้งหมด4พระองค์นี้ ให้ความสำคัญ แก่กษัตริย์ประเทศไทยอย่างมากมายอเนกประการท่านหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยที่ไม่ค่อยจะได้กล่าวขานกันถึงสักเท่าไหร่ในบรรดาสื่อสารมวลชนนั่นก็คือท่านเสี่ยหนูหรือท่านอนุทินชาญวีรกุลนะฮะดูท่านธรรมักธรรมแมนเลือกคนไม่ผิดที่จะเป็นบุคคลมาอารักขาพระเจ้าแผ่นดินพระราชินีในการเยือนราชอาณาจักรภูฏานและตัวแทนคณะรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีซึ่งแน่นอนว่าท่านเป็นนักบินที่มีความชำนาญไม่น้อยเหมือนกันยังเป็นที่ยอมรับเลยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก่อนมาและก็หลังกลับ ก่อนนี่ท่านบอกจากปากท่านว่าโอ้โหฟ้านี่ยังหม่นอยู่เลยยังฟ้ายังไม่เปิดเลยว่างั้นนะ ทั้งมาและกลับฟ้าเปิด อย่างปกเกล้าปกกระหม่อมเลย
นี่จากปากทางของท่านอนุทินพูดเองนะฮะ
พวกเราเชื่อไหมว่าพระองค์ท่านทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นในหลวงและพระราชินีของเราท่านก็คงจะทรงทอดพระเนตรดู ในทางโทรทัศน์เป็นแน่แท้และสื่อโซเชียลมีเดียหลากหลายช่อง ที่นำเสนอการโบกพระหัตถ์ ของกษัตริย์จิกมี่และพระราชินีในการอำลาเพื่อที่จะส่งเสด็จกลับไทย พระองค์ท่านก็คงจะไม่ต่างจากพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าสักเท่าไหร่นักหรอกที่จะต้องดูแล้วดูเล่าทอดพระเนตรแล้วทอดพระเนตรเล่าในการชื่นชมในบรรยากาศต่างๆทั้งก่อนและหลังในการเสด็จไปและก็เสด็จกลับขนาดว่าเราชาวไทยคนไทยทุกคน เห็นวีดิทัศน์เห็นการถ่ายทอดสดของสถานีโทรทัศน์ของภูฏาน เราเองก็ยังต้องดูแล้วดูเล่าดูอยู่อย่างนั้นแหละก็ยังชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่านในการทรงขับเครื่องบิน ด้วย
พระปรีชาสามารถ
ในการฝึกปรือมาอย่างเชี่ยวชาญจนทำให้นานาอริยะต่างประเทศต่างชาติยังต้องนำมาเสนอแล้วเสนออีกจนหัศจรรย์แก่ใจว่าพระองค์ทรงมีความสามารถอย่างหาที่สุดไม่มีในบรรดากษัตริย์โลกแห่งนี้
หลายช่องของ YouTube ภูฏานยังได้กล่าวว่าพวกเราเนี่ยขอขอบพระทัยอย่างยิ่งต่อพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศไทยที่ได้เสด็จเยือนประเทศภูฏานและทรงเลือกให้การเสด็จเยือนครั้งนี้เป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกของทั้งสองพระองค์พวกเรามีความรักในประชาชนชาวไทยประเทศไทยและพระบรมวงศานุวงศ์ของไทยเป็นอย่างยิ่งและยังลงท้ายด้วยท่อนที่ว่าด้วยความรักและความเคารพอย่างสูงจากประเทศภูฏานจากภาพที่เรานำมาเสนอแล้วเสนออีกเพื่อทำให้ภาพนี้ slow motion ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พระราชินีไทยก็ทรงคมนั่นคือทรงไหว้ลงมาจากบันไดเครื่องบินพระราชินีแห่งภูฏานทรงพระกันแสงคือทรงร้องไห้ เมื่อยืนส่งเสด็จอยู่ด้านล่าง นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นได้เป็นอย่างดีถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองราชวงศ์
ภาพนี้จะเป็นประวัติศาสตร์จารึกไว้ตราบนานเท่านาน เพื่อให้นานาอริยะทั่วโลกได้ยนได้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีงาม แม้จะยังมีศึกสงครามไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใด แต่ความรักความหวงแหนความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นของทั้งสองประเทศนี้บ่งบอกถึงความสุขความสงบสันติในการอยู่ยั่งยืนยง เพื่อเป็นอัตลักษณ์และสัญลักษณ์ให้นานาอริยะนำไปเป็นแบบอย่างและเยี่ยงอย่างในการปกครองบ้านเมืองโดยธรรมด้วยธรรมและธรรมในทศพิธราชธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกราชการของประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ฝากไว้ให้กับพวกเราได้มีความภาคภูมิใจเป็นที่สุด ขอพระองค์ทั้งสี่พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย แน่นอนว่าพวกเราทุกคนจะต้องเกิดปิติไม่ว่าอย่างใดก็อย่างหนึ่ง จนเครื่องบินนั้นบินลับขอบฟ้า พระองค์ทั้งสองก็ยังยืนทอดพระเนตรอยู่อย่างนั้น จนวินาทีสุดท้าย